ตะโกก
แดงก็สวายลากเลย
ตัวโตอยู่เหมือนกัน นี่ตะโกก ปลาอะไรเอ่ย ใช่ตะโกกเปล่า โกก
สายชู
สายยูอ๋อปลาสายยูอีกตัวนึงแล้ว
เฮ้ยแดกไงวะเนี่ย
ปลาสายยู นี่ทางนี้ได้ปลาตะโกก โอ้โหตัวเบ้อเร่อเลยครับตัวนี้ ดูให้ดีนี่ตัวโต อ่าวันนี้เราได้ตะโกกมาตัวหนึ่งแล้วนะครับ ไซส์นี้โตเลยนี่นี่นี่ดูดู ดึงขึ้นมาแล้ว วันนี้วันอาทิตย์ครับ เมื่อสักครู่นี้ผมดึงปลาตะโกกตัวใหญ่ขึ้นมาตัวนึงในกระชังของผม แล้วก็ปลาสังกวาสองตัวตัวตัว สมาชิกเราเยอะวันนี้ วันอาทิตย์ เราจะไปดูสำรวจ คนนี้ปลาสายยูครับ ทำ <laughs> ทำการบันทึกไว้ก่อนที่ปะโท
เก็บข้อมูลไปศึกษาอะไรเนี่ย
<laughs> ทำวิจัย นี่ครับ คนนี้ก็ได้ปลาตะโกกนะครับตัวโตนี่โกก นี่ของน้องคนนี้ เราไปดูวันนี้เบ็ดเยอะ ทางนี้ครับนี่พี่คนนี้ ก็ได้ปลาตะโกกไปตัวหนึ่ง ตัวโตครับนี่ ตัวใหญ่ แล้วก็ของชุดนี้ ก็ปลาตะโกกเหมือนกัน โน่นตัวโต เจ้าพระยานนทบุรี ปลาตะโกกสี่สิบเซน ปลาสวาย สองโลได้ อืม ถ่ายไม่เคยทันเลยนะครับ เอากล้องมาตั้งตอนปลามันเหนื่อยแล้ว โกกโกกตะโกก ตะโกกครับตะโกก อืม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 หนุ่มพอหนุ่มคนนี้ เฮ้ย ขึ้นมา อ่าเอาไปตะโกกอีกแล้ว
มันรู้แบบ
ตัวพอใช้ได้ครับ ตะโกกตัวที่สองครับนี่น้องคนนี้ก็ได้มาอีกตัวแล้ว โอ้โหตัวนี้กินไงกินแน่น
ต้องตายมาเลย
มันจะร้องกุ๊กกุ๊กกุ๊ก กุ๊ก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  แหมวันนี้กินคนนี้อยู่คนเดียวเลยครับปลา
ตายไปเลย
ตะโกก เต็มเลยครับนี่ สี่ตัวนะครับปลาตะโกกแล้วก็มีดึงหลุดเห็นเห็นไปตัวหนึ่งนะครับไม่งั้นวันนี้ พ่อหนุ่มเบอร์สิบสองคนนี้ครับแม่ไอเราปลาสังกวาตัวเดียว คนเดียวเลยคนเดียวเลยวันนี้ ตัวที่ห้าแล้วทีนี้
โกกเหรอ
โกก เอ้าดีๆเดี๋ยวพอคุณ เดี๋ยวก็หลุดไม่ได้กินนะ เออโอ้ยโอ้ยโอ้ย สู้อยู่ยังสู้อยู่ ขึ้นมาแล้ว โกก ตัวที่ห้าของเขาแล้วครับนี่ ตัวโตๆนั่นเลย ขันน้อยครับปลาตะโกกตัวเบ้อเร่อเลยนี่ขันน้อยเดียว ตัวใหญ่เลยครับนี่ ตัวโตอยู่ วันนี้ผมได้ปลาตัวเล็กสองตัวเองนี่เขาได้ตะโกกสองตัว ไม่เป็นไร แบ่งๆกันไปนะครับ ผัดกันเยอะ
เบื่อเงี้ยแม่ง
อืม
คันสวิงไม่มีขาด
ปลาสวายตัวนี้ครับอีกวันหนึ่งตัวนี้สี่โลเลย ต้องลากเข้าในเลยครับอยู่คนเดียว ตัวนี้ใหญ่เลยนู่น ลากจากข้างนอกเข้ามาข้างในนี่ สี่โลครับตัวนี้ วันนี้เช้าครับ ปลาอะไรครับ ปลาตะโกก อีกแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอเวลาหน่อย อืมน้ำตื้นเว้ย ตัวใหญ่ครับตัวใหญ่ ปึ๊บ อีกแล้วพ่อคนนี้ ปลาตะโกครับผมอีกแล้วตัวโตนะครับนี่ โอ้ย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  ตัวใหญ่เลย พระเอกเราอีกแล้วปลาบึกครับ นี่ตัวนี้ปลาบึก
ถวาย
เฮ้ยสายยู โคตรโคตรสายยูเลยอะ
ใหญ่จังวะ
ใหญ่สายยูไม่ใช่ไม่ใช่สวายไม่ใช่สวาย โหตัวนี้สายยูครับเป็นโล นี่พระเอกเรา ฉันนั่งตดปลาอยู่ริมตลิ่ง แปลกใจฉันจริงปลาไม่กินเหยื่อ นั่งตดอยู่นานจนฉันเอ้ยตกอยู่นานจนฉันนะเบื่อ เรือด่วนครับนั่นเรือด่วนเจ้าพระยา มีคนด้วยครับมีคนด้วยมีคนด้วยมีคนยืนอยู่ด้วยยืนมีคนนั่งด้วย อ่าเรือด่วนเจ้าพระยา โอ้ยคนตกปลากลับบ้านหมดแล้ว <laughs> ไปดีกว่า วันนี้วันอาทิตย์นะครับคนเยอะครับคันเบ็ดเยอะโอ้ยเต็มไปหมดเลยที่นี่ ตกกันที่นี่กันประจำนะครับ ช่วงนี้รู้สึกตัวปลาจะซาตัวลงน้อยตัวลงนะครับ คือฝูงปลาเริ่มไปแล้วแล้วก็คนลงตะข่ายหมด เก็บไปหมดก็เลยเหลือปลาน้อยตัวนะครับ วันนี้คันเบ็ดทั้งหมดสิบสองคันนะครับแต่เพิ่งมีคนดึงปลาตะโกกขึ้นมาตัวหนึ่งกับปลาสังกวาสนะครับปลาเริ่มน้อยตัว เราต้องรู้จักสังเกตนะครับเพราะว่าถ้าตกบ่อยๆจะรู้ ถ้าฝูงปลามันเข้ามาเนี่ย มันจะเห็นปลากระโดดน้ำเต็มไปหมดเลยพวกปลาตะโกก กระโดด ขึ้นจากน้ำกันเป็นฝูงเลยนะครับ ผัดกันกระโดดไปมาแล้วก็แปลว่าเรานั่งตกปลาไม่พลาดถ้าอย่างนี้ก็ไม่มีตัวปลาเลยวันนี้ ปลาเริ่มน้อยตัวลงแต่ก็พอมีมีให้เล่นอยู่เพราะว่ามันเป็น ส่วนที่หลงเหลือ จากการถูกตะข่ายมั่งถูกเบ็ดมั่ง ถ้าปลาหมดอย่างเงี้ยเราจะทำยังไง เราก็ต้องมานั่งคอยรอกัน อาจจะมาตกวันชั่วโมงสองชั่วโมง ถ้ามีฝูงปลากระโดดให้เห็นเราก็จะมานั่งกันเยอะแยะอีก บางครั้งตรงนี้จะไม่จะหายไปเลยนะครับสามสี่เดือนไม่มีคนมานั่งนะครับไม่มีปลา นะครับ ตกปลาแม่น้ำก็ต้องรู้จักสังเกตครับ สายยูครับตัวโต ตะโกครับตัวนี้ ตัวโตครับตัวโต ไซส์ขนาดกลาง นี่ขึ้นมาแล้ว ใหญ่เลย